สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่อง ลูกครึ่งขี้อายกันอีกแล้วนะคะก็เป็นคลิปที่2สำหรับช่องลูกครึ่งขี้อายนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้อีแม่จะมาพาทุกคนไปส่วนออสซี่ไปแย่ไข่มดแดงกันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะว่าออสซี่จะไปนำเฮาบ่นะคะ ตามมาดูเลยออสซี่อยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน จะไปส่วนน้องน้องจะไปนำบ่คะตามไปเลยค่ะเฮากำลังสิลงไปหาออสซี่นะคะ พี่น้อง นั่นไงซี่นั่งอยู่หันค่ะออสซี่
อะไร
เฮ็ดอีหยัง
ดู YouTube
อีแม่ว่าสิส่วนบักหลาไปแย่ไข่มดแดงบักหลาสิไปนำแม่บ่
ที่นี่ ตอนนี้เลยเหรอ
แม่นไปบ่
ไปก็ได้
ไปพี่น้องออสซี่สิไปแย่ไข่มดแดงนำข่อย ไปเฮาไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้บ่ไข่มดแดงออสซี่สิแย่เป็นบ่คะตามไปเบิ่งเลยค่ะอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ พี่น้องมื้อนี้เฮาจะใส่แค่ถุงดำนะคะ ในการหวบไข่มดแดง เดี๋ยวเฮาสิไปกันแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเฮาต้องใส่แมสก่อนนะคะอ่ะออสซี่ใส่แมสค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตรงไข่มดแดงเลยเด้อค่ะ
ดู แมว
โอ้มีแมวด้วยนะคะอยู่ตรงนั้น
แมวน้อย
จะไปแล้วยังเล่นกับแมวอยู่นะคะ ไปลูกไปแย่ไข่มดแดงได้แล้ว ตอนนี้เฮาก็มาถึงหม่องห้างไข่มดแดงอยู่แล้วนะคะออซี่บักหลาเห็นไข่มดแดงไปลูก
นั่นไง
ใส่โอ้
อันใหญ่มาก
มาถึงอันใหญ่มากบ่ลูก มาถึงขั้นตอนการแย่ไข่มดแดงแล้วเด้อค่ะ เอามดแดงกัดออซี่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเฮามาแย่ไข่มดแดงกันนะคะมาพี่น้องมาเบิ่งเฮาแย่ไข่มดแดงกันนะคะมันสิมีบ่มื้อนี้เอาซี่มาโอ๊ยระวังเด้อระวังเด้อ
มามี อ่ะ
โอ้ไข่หนักมากนะคะฟังหนักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันก่อน เอามา
อ่ะ
ไม่ต้องใช้ไม้แล้วแบบนี้นะ
นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอู้พี่น้องมึงดูมึงไข่มดแดงพี่น้องโอ้พี่น้องหลายมากนะคะโอ้ตายมดแดงกัดไข่พี่น้องมดแดงกัดไข่ตัวไข่มดแดงหลายมากนะคะพี่น้องโอ้โหโอ้โอ้โอ้พี่น้องโอ้พี่น้องมึงไข่มดแดงโอ้โอ้
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยออกไปออกไปพี่น้องออกไปพี่น้องมันไข่มดแดงเอาสิมันไข่มดแดง
ไหน
มามาคุณอาเต็มกระเพาะ
โอ้ย
โอ้ย
เยอะจัง
กดปิดหรือยัง
โอ้ยกัดกูนี่แหละ
ปิดเลย อันนี้คือวิธีการเพาะแม่ไข่มดแดงออกจาก ไข่มดแดงนี่พี่น้องเอาสิไปเบิ่งด้วยหลายๆลูกไปสำรวจด้วยไข่มันหลายวะ ระวังมดนะลูกแม่มันสิตำ
น่ะเยอะ
เยอะมากนะคะคลิปหน้าเฮาสิมา
เยอะ แล้วอันใหญ่ด้วย
เยอะและอันใหญ่ด้วยนะคะคลิปหน้านะคะพี่น้องเฮาสิให้ออสซี่เป็นคนยำไข่มดแดงเฮาสิเฮ็ดยำไข่มดแดงออสซี่เบิ่งด้วย ยำไข่มดแดงนะคะคลิปหน้าเรามาชิมกัน
นั่งทำไม่เป็น โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อแป้งกันนะครับเดี๋ยว โอเค นี่ซื้อได้แล้วนี่ โอเคเดี๋ยวจะไปแย่ไข่มดแดงต่อจ้ะ โอ้โห เยอะมาก นี่
ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบ ชั้นสูงซึ่งไปจะใส่ไปประกอบอาหาร
โอเคดี
ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะวัตถุดิบเพื่อประกอบอาหาร นั่นก็คือไข่มดแดงอาหารชั้นสูงนะคะวัตถุดิบชั้นสูงคลิปต่อไปเราจะมา ติดตามการประกอบอาหารโดยเชฟออสซี่นะคะเขาจะมาทำยำไข่มดแดงสำหรับคลิปนี้ต้องลา ผู้ติดตามและท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ